อื้อหือเวลาเหนื่อยจากการทำงานทะเลเนี่ยช่วยให้ผ่อนคลายได้จริงๆเลยนะคะ แล้วก็มาระยองทั้งทีเนี่ยใจอิงกี้คิดถึงแต่ทุเรียนหมอนทองอร่อยๆโอ้โหพูดแล้วน้ำลายไหลค่ะ ไปตามหากันดีกว่า ทุกคนชอบกินทุเรียนพันธุ์อะไรกันคะ ชอบกินหมอนทองเหมือนอิงกี้หรือเปล่า วันนี้อิงกี้จะพาทุกคนมาตามหาทุเรียนหมอนทองสดสดฟินฟินๆกันถึงสวนที่จังหวัดระยอง ไปกันเลยค่ะ ทุเรียนหมอนทองของจังหวัดระยอง เป็นอีกหนึ่งแหล่งทุเรียนที่ครองใจสายทุเรียนเยอะมากๆ ปัจจุบันมีพื้นที่ปลูก 80,000 กว่าไร่ ให้ผลผลิตสูงถึง 120,000 ตันต่อปี และยังมีการส่งออกมากถึง 78,000 ตันต่อปี และแน่นอนว่าส่วนใหญ่จะส่งไปประเทศมหาอำนาจอย่างประเทศจีนนั่นเองค่ะ
ปกติสภาพพื้นที่ของจังหวัดระยองเรามีความเหมาะสมในการที่จะปลูกทุเรียนอยู่แล้วนะคะจังหวัดระยองเนี่ย เป็นพื้นที่ราบลุ่มซึ่งมีดินตะกอนที่ทับถม กันมายาวนานนะคะแล้วก็สภาพดินฟ้าอากาศเนี่ยนะคะระยองเนี่ยถือว่าอยู่ในเขต
ค่ะ
มรสุมเขตร้อนนะคะก็ถือว่าเหมาะในการที่จะปลูกทุเรียนอยู่แล้วมีลมทะเลพัดผ่านตลอดทั้งปี
ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้เนื้อของทุเรียนเนี่ยจะแห้งเหนียวนุ่มมีความหอมเนื้อละเอียดค่ะนะคะ เนื้อสีเหลืองนวลๆนะคะอร่อยมากค่ะเหนียวนุ่มค่ะ
แล้วอย่างนี้ที่นี่เนี่ยมีพื้นที่การปลูกทุเรียนหมอนทองเนี่ยทั้งหมดกี่ไร่แล้วปีปีหนึ่งให้ผลผลิตประมาณกี่ตันคะ
พื้นที่การปลูกทุเรียนของจังหวัดระยองเราเนี่ยเรามีพื้นที่ปลูกอยู่ประมาณ 80,000 ไร่นะคะจังหวัดระยองมี 8 อำเภอสามารถที่จะปลูกได้ทั้ง 8 อำเภอแต่ว่าพื้นที่ปลูกที่หนาแน่นเยอะที่สุดก็คือที่อำเภอแกลงนะคะลำดับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของอำเภอเมืองอำเภอบ้านค่ายอำเภอ วังจันทร์เขาชะเมาแล้วก็นอกนั้นก็ลดหลั่นกันไปนะคะในแต่ละปีเนี่ยเรามีผลผลิตออกสู่ตลาดเนี่ยไม่น้อยกว่า
อืม
120,000 ตันผลผลิตของเราเนี่ยส่วนใหญ่ เป็นลักษณะของการส่งออกเราได้มีการส่งเสริมการผลิตทุเรียนคุณภาพกันมาอย่างต่อเนื่องมีการรวมกลุ่มนะคะรวมกลุ่ม เป็นในเรื่องของระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่นะซึ่งเรามี แปลงใหญ่ทุเรียนอยู่ 17 กลุ่มด้วยกันนะคะ สมาชิกก็จะได้รับความรู้ในกระบวนการผลิตจากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในการที่จะพัฒนาทุเรียนของเราผลผลิตของเราให้ได้คุณภาพได้มาตรฐานอย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้ก็เป็นกล่องบรรจุภัณฑ์ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดเราได้มีการจัดทำแล้วก็สนับสนุนให้กับกลุ่มของแปลงใหญ่ที่ต้องการขายสินค้าออนไลน์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผลไม้ต้องได้คุณภาพทุเรียนต้องได้คุณภาพถือว่าเป็นเกรดพรีเมียมนะคะ
ค่ะ แอบเห็นว่าตรงนี้มีสัญลักษณ์ของ GI ด้วยนะคะ
ค่ะ
อันนี้มีการจดทะเบียน GI หรือยังคะ
ขณะนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ระหว่างของการดำเนินการ เขาเรียกว่าจดแจ้งทางภูมิศาสตร์นะคะในเรื่องของ GI ค่ะ
ค่ะ
เพื่อที่จะเป็นอัตลักษณ์ของทุเรียนหมอนทองระยองค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะชิมทุเรียนที่มีรสชาติอร่อยนะคะแล้วก็เป็นอัตลักษณ์ของพื้นที่จากจังหวัดระยองนะคะต้องบอกว่าห้ามพลาดเลยสำหรับทุเรียนหมอนทองนั่นเองค่ะวันนี้ขอบคุณคุณสุพรรณษามากนะคะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่าทุเรียนที่สวนนี้เนี่ยลูกใหญ่มากนะคะแล้วก็น่ากินมากเลยอยากจะรู้ว่ามีเคล็ดลับในการปลูกยังไงบ้างที่ปลูกออกมาได้ดูน่ากินขนาดนี้คะ
ก็ขั้นแรกเราก็ต้องเตรียมดินก่อน
อืม
กิ่งพันธุ์เลือกกิ่งพันธุ์ที่ดีๆเราใช้กิ่งกระโดงเราไม่ใช้กิ่งข้างเราปลูกแล้วทุเรียนมันจะสวย
แล้วอย่างนี้ปีหนึ่งเนี่ยทุเรียนสามารถออกผลได้กี่รอบคะ
รอบเดียวค่ะ
รอบเดียวแต่ต้องดูแลมาตลอดทั้งปีเลย
ใช่ปีละครั้ง
ค่ะแล้วมีการจดบันทึกอะไรด้วยไหมคะ
จดจ้ะ เราใส่ปุ๋ยวันไหนให้น้ำวันไหนให้น้ำครั้งละกี่นาที
อืม
ใส่ปุ๋ยยี่ห้ออะไรใส่ยาอะไรเชื้อราแบบไหนพอย้อนหลังดูได้ไงว่าเราใช้อะไรไปบ้างมาดูได้ว่าเราใช้ยาตัวไหนไป
อืม
ใช่
อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของมาตรฐาน GAP ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่นี่จะมีแบบลงมาตัด
อือหือ
แล้วก็เขาเอาไปส่งให้แล้วที่เหลือเป็นตกเกรดตกไซส์
ค่ะ
เราก็ไปตลาด
แบบลงนี่คือเกรดส่งออกใช่ไหมคะ
ใช่ส่งออกจ้ะ
แล้วก็เกรดที่รองมาก็จะเป็นไปขายที่ตลาด
ใช่เกรดตกไซส์ก็ไปตลาด
อืมอันนี้คืออะไรคะ
QR code ค่ะ
มีชื่อคุณพี่หนูอยู่ด้วย
มีพร้อมเลยที่อยู่เจ้าของสวนที่อยู่อยู่ตรงไหนตำแหน่งอยู่ตรงไหนบอกหมดทุกอย่างเลย
ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่หนูมากนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะถึงเวลาไปส่งทุเรียนแล้วพี่หนูคะไปกันเลยค่ะ